ที่สวัสดีครับผมจะมาทำช่วยกองให้แม่นะครับ แล้วพอทำอย่างนี้นะครับทำผมหยับฉีกก้มนะนะครับ แล้วฉันก็เอามาใส่ ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ยอยๆที่มาใส่ตรงนี้
ครับ ดูนะครับ
ที่จริงงานนี้ใส่ยากอ่ะใส่
โอเคนะครับ จะทำด้วยนะครับ
เอาดาวไหม
โอเค
เอาดาวเอาดาว
เรามาเรา
เอาดาวไหมเอาดาวมามามีชอบดาว
โอเค เราจะเอาดาวนะครับ
มามีชอบดาวที่สุดเลยนะ
หยิบมาดาวครับเอามาใช้ใช่ครับ
โอเคนะครับ
เอามาใช้นะครับ
เอาใส่เองได้ไหม
แล้วก็หยิบอันข้างบนเข้ามา
เธอถือให้สบายจะถือได้
เอาเชื่ออันนี้ง่าย
เราจะทำนะครับนี่คือสายยางแล้วก็นี่คือ
อะไรยัง คือ
มันมันมันคือดาวแล้วก็มันก็ลอยได้
อะไร
นะครับ แล้ว เราจะมาทำอะไรกันอีกนะ เรา นะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นไปอ่ะนะครับ นะครับแล้วก็ผม จะมันนี่นะครับมันคือรูป มันคือรูปทรงเหมือนดอกไม้แต่ว่า เดี๋ยวมันสีส้ม
เอาเป็น
มันเหมือน สีอะไรเลยนะมันเหมือน
เออ แต่มันไม่ได้
โอเว่นเลยมันเหมือนโอเว่นเลยนะครับ เราอยู่ไหนอะ
เอาเชิญเป็นทางมาหน่อยสิ
ดาวอะ ดาวเหรอ
คนอื่นเอาต้องเยอะและไม่ไหร่จะได้เธอว่าไงไหมเอาเธอจะมาเยอะแล้วต้องนานและไม่ไหร่จะได้อะ
โอเคโอเค
เอาดอกอันนี้น่าชุดและสีเขียวอะ แค่หน้าชุด เราต้องได้ช่วยอย่างเดียว อุ้ยไม่ใช่
ต้องรออยู่เลยใหญ่ ต้องรออยู่ใหญ่
ไม่ใช่
ใช่อย่าใช้รู้
ไม่ใช่ตรงนี้ ผิด
อ๋อฉันก็รู้แล้วฉันจะมาร์คจะมาร์ค จะมาร์ค
อ๋อมีชื่อเฉยผิดอ่ะ